สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ได้ถามน้อง ไปนะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะ ที่ถามจากบนเวทีไปนะคะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยว รอดูได้เลยค่ะ จากประเด็น
พูดถึงหน่อยปีนี้เริ่มแล้วเห็นบรรยากาศการเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างเพราะปีนี้มีการเปลี่ยนกฎกติกาหลายอย่างมาก เหมือนอันนี้จะลง
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
เป็นยังไงบ้าง
ต้นเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
อ่า
ใช่จ้ะ
คะวันนี้ก็มางานแถลงข่าว
ไงมัน
Miss Universe Thailand 2023 นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคน เพราะว่าเห็นแล้วว่าปีนี้เนี่ยธีมมันอลังการมากๆเลยเนาะ
ครับนางงาม
แล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคนทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ไม่คิดว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วมากๆเลย นี่ก็เป็นปีที่ 3 ของพี่แล้ว น้องแอนล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดมากๆนะคะ เพราะว่าเข้าใจความรู้สึกจริงๆ ว่าแบบวันแรกที่เข้ามาแล้วเห็นทุกคนคือมันเป็น moment ที่น่าตื่นเต้น แล้วก็บางทีอาจจะน่ากลัวนิดหน่อย แต่อยากบอกว่าทำเต็มที่นะคะ
มากแล้วก็ให้ทำเต็มที่เพราะว่าเราจะได้ไม่ย้อนกลับมาคิดว่าเฮ้ยน่าจะทำให้ดีกว่านี้เต็มที่ไปเลยแล้วผลออกมาไม่รู้จะเป็นยังไงก็ขอให้ภูมิใจในตัวเอง
อยากจะ อ่า อยาก
ค่ะ ยากมัน ค่ะ โหก็ เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะเอาคุณภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาโชว์ออกมานำเสนอให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนรู้ว่าฉันนี่แหละคู่ควรกับการได้เป็น Miss Universe Thailand คนต่อไปเอาจริงๆนะคะผู้เข้าประกวดจะ30 40 77มันไม่ได้สำคัญเลยขอให้ เอาชนะใจทุกคนให้ได้
แล้วแอนชิลีล่ะคะลูกมีอะไรแนะนำรุ่นน้องไหม
แอนคิดว่าพี่ด้าสิ่งที่พี่ด้าพูดก็เป็นสิ่งที่พี่ด้าแนะนำให้แอนตอนแอนประกวดนะคะแล้วก็อยากบอกว่า คู่แข่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง เพราะว่าการประกวดนางงามมันไม่ใช่แค่เราแข่งกับคนอื่น
ค่ะ
บางวันเราจะตื่นมาแล้วเราอาจจะรู้สึกนอยมันเหมือนการสู้กับหัวของเราอะค่ะ ถ้าเราเอาตัวเองให้อยู่อะแอนคิดว่ามันจะสนุกกว่าแทนที่เราจะมาห่วงว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง
แอนกับแมนด้าครับขออนุญาตถามนิดนึงจาก
ขอเขา
ที่มีกระแสข่าวว่า เป็นเราสองคนว่าแบบจะฟ้องเวทีนางงามเรื่องไม่จ่ายค่าตัว
อ๋อ อ่า เรื่องไม่จ่ายค่าตัวขอเข้าเรื่องนี้เลยแล้วกัน
เออ
เริ่มเลยเหรอคะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
เออ
ก็เอาจริงวันนั้นจำได้เลยว่าไปถ่ายละครอยู่
อ่า
ก็น้องแอนส่งแคปส่งมาให้นี่ในไลน์นี่ก็เลยแบบอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นรู้เรื่องเลยเอาจริงๆก็คือมันไม่ได้มาจากเราสองคน
อ่า เออ แต่มันก็มีที่อแมนด้าตอบไปแล้วรอบนึงแต่หลายคนบอกว่าเรายังดูอึดอัด
ดูเหมือนไม่เคลียร์มีอะไรหรือเปล่า
เออดูเหมือนไม่เคลียร์
เคลียร์ใช่ไหมคะแหมแม่ๆแต่ละคนก็หนูแค่บอกว่าหนูขอกลับไปเช็คก่อนแค่นั้นเองทุก
อ่า
เออ
คนก็เอาไปตีความกัน เยอะเลยนะคะที่บอกว่าขอกลับไปเช็คก่อนเนี่ยเพราะว่ามันมีเงินหลายส่วนมันมีเงิน
เออ เออ
อ๋อ
รางวัลมันมีเงินที่ทำงานกับลูกค้า
เออ
คือแล้วเราเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่กับ TPN ด้วยแล้วก็มีธุรกิจอย่างอื่นที่มา
เออ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะบางทีเนี่ยเงินมันเข้าธนาคารมาเราก็ไม่ได้รู้ว่าอันนี้มันเป็นของส่วนนี้นะอันนี้มันเป็นของส่วนนี้นะแค่นั้นเองแล้วพอถามว่า
อ่า อืม
ยังไงก็เลยบ โอเคขอกลับไปเช็คก่อนแค่นั้นเอง
แล้วนี่เช็คหรือยังลูก
แม่ทุกคนใจเย็นนะคะ
แล้วกลับไปเช็คยังว่าใช่เงินของทาง TPN ไหม
เช็คค่ะครบค่ะ
อ๋อครบแล้วได้ครบแล้ว
เรายืนยันเนอะทั้งคู่ว่าเงินรางวัลเราได้ครบ
ครบค่ะ
ครบค่ะ
อ๋อแล้วข่าวเนี้ยคิดไหมว่ามันออกมาได้ยังไงออกมาจากไหน
อืม
เหมือนดิสเครดิตกองเลยอ่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
เออ
อยากรู้เหมือนกันค่ะแอนคิดว่าตอนที่แอนเห็นข่าวอันเนี้ยแอนส่งให้พี่ด้าคือทั้งคู่ก็
อ่า
มันมาจากไหนทำไมเราก็ไม่ได้พูดกันเองแล้วก็
เออ อืม
อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ใช่แต่แฮชแท็กมันก็ชัดเนาะเงือกอะไรนะเงือกน้อยปะเงือกน้อยความไหนแล้วก็โอ้โหมันเป็นใครไม่ได้เลยแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ใช่พวกเราแน่นอน
เออเงี้ย อ่านะ เออ
ตอนที่เห็นข่าวค่ะคิดกลัวไหมว่ากังวลไหมว่าพี่ปุ้ยจะเข้าใจเราสองคนผิด
เออจะเออ
กลัวว่าอะไรนะคะ
กลัวว่าแม่ปุ้ยจะเข้าใจเราสองคนผิดอะไรอย่างเงี้ย
กลัวว่าพี่ปุ้ยจะเข้าอะไรสองคนผิด
หลังบ้านโอเคค่ะทุกอย่างมันโอเคมากๆเลยค่ะวันนี้เราก็มาร่วมแบบปกติ
อ่า
อืม
คืออยากจะบอกทุกคนว่า MUT เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
อืม
ซึ่งด้าเองคือรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นครอบครัวของ
อืม
Miss Universe Thailand แล้วก็เอาจริงๆพอเกิดเรื่องขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลเพราะว่าหลังบ้านเรา strong ดีค่ะ
อ
อืมืแล้วมันก็มีอีกกระแสหนึ่งด้วยว่าแบบเออมีนางงามไปร้องไห้กับเขาว่าแบบ
ม
เออจะกู้บ้านเราไม่ได้เงินที่จะไปกู้บ้านอะไรอย่างเงี้ยคนก็โยงไปที่เราด้วยเออ
ค่ะ เหรอคะ
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะ
สรุปได้เงินครบนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องทั้งสองคน
ไม่ใช่ด้าค่ะไม่ร้องไห้ค่ะ
เคลียร์ประเด็นชัดเจนค่ะ
อ่า
ไม่ได้ไปร้องไห้
ไอ้ไม่จะไปดาวน์บ้านแล้วยังไม่ได้เงินเออยังไม่ได้เงินยังไม่ได้เงินรางวัล
ไม่ใช่ละ
เออ
ไม่แม่ไม่ใช่หนูนะคะคนอื่นหรือเปล่า
อ่ะ
ถ้ารู้บอกด้วยอยากรู้
เอา พอได้เคลียร์ตรงเนี้ยค่ะสบายใจขึ้นไหม สบายใจขึ้นไหมอืม
สบายใจค่ะสบายใจเพราะว่าบางทีมันมีข่าวออกไปแล้วมันไม่ใช่ความจริงเนาะเราก็อยากจะ บางทีเราก็อยากจะออกมาบอกให้ทุกคนรู้รับรู้นั่นแหละว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ
อืม
อืมเพราะว่าข่าวนี้มันก็กระทบภาพลักษณ์ของ TPN ของเวที Miss Universe Thailand ด้วยแอนชิลี
ใช่ก็ข่าวอย่างนี้ก็ไม่อยากให้มันออกมาอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องแบบการเงินอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราได้มาพูดแบบกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันทุกอย่างเคลียร์แบบเราคือครอบครัวที่อบอุ่นเราสนิทกันจริงๆ
ใช่ค่ะพอเป็นเรื่องแบบนี้คือพอมีข่าวเสียออกไปมันไม่ใช่แค่
อืม
TPN ที่ดูไม่ดีแต่พวกเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะออกมาเคลียร์ว่าโอเคมันไม่ได้มีอะไรนะทุกคนใจเย็นกันได้เลยค่ะ
อืม
ได้ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยประกาศไว้ว่าถ้าวีนาลงประกวดเราจะไม่นั่งแท่นเป็นกรรมการ
ค่ะ ก็คงจะนั่งไม่ได้ค่ะพูดไปแล้วนะคะประกาศคำพูดแล้วมันจะดูไม่ดีก็พอวีนาประกาศตัวว่าจะลงแล้วก็โอเค
เออ งั้นปีนี้เราจะเห็นด้าในบทบาท
ในบทบาทไหน
ไหน
ฝากติดตามได้ไหมคะเพิ่งแถลงข่าวกันไปเองทุกคนขอแบบไปคุยกับแม่ปุ้ยก่อน
อ่า
ว่าแบบจะยังไงค่ะ
แล้วตัวเราเองหลายอาชีพนี้เราก็เป็นเพื่อนกับแอนโทเนียด้วยเออ
ตาแข็งแปลกๆนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเรามานั่งเป็นกรรมการหลายคนอาจจะมอง
เริ่มงงละ
มันดูมี privilege ไหม
เข้าข้างเพื่อนมา
แปลกๆแล้วนะคะ
ความจริงนะแอนเป็นเพื่อนเด็กตั้งแต่เด็กเจสซี่ ด้วยนะคะหนูโตมาด้วยกันใช่ค่ะ
อ่า เจซี่ด้วยเออ
แล้วก็แอนโทเนียก็คือเพื่อนที่เรามีร่วมกลุ่มเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่แอนยืนยันได้คือแอน professional แอนเข้าใจหน้าที่แอนแอนรู้ว่าบทบาทของแอนในหน้าที่คืออะไร
อืม อืม
แล้วก็พูดได้เลยค่ะว่า ถ้าแม่ปุ้ยอยากให้แอนมาเป็นกรรมการ หรือว่ามีการเกี่ยวข้องเรื่องความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแอนจะ professional 100%
อืม
ก็คือตัดปัญหาเราไม่เข้าไปตรงนั้นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ เราก็เลย save ตัวเองตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะอันไหนที่คิดว่าจะเกิดดราม่าตามมาหลังจากนี้
ขยับซ้ายเกิน
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ขยับซ้ายไม่
อ๋อ
แต่ว่า
ขยับซ้ายเวอร์
อ้าวเหรอ
แอ
อยู่ตรงนี้แหละทั้งวันเลย
นกับแอนไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้มีการแบบมาปรึกษากันเรื่อง
ไอ้กับ
อื
MUT อะไรเงี้ยคือเราเข้าใจว่านี่คือการงาน
ม
แล้วก็เรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวเรื่องการเป็นเพื่อน
อยากจะ save น้องด้วยนะ อยากบอกว่าวงการนางงามมันเล็ก คือไม่ว่าใครจะมาเป็นกรรมการนะคะมันรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะ
อ๋ออืม
ขอแค่แบบ professional แค่นี้เอง
อ่าโอเคไหม โอเคขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
insert ก่อนนะ insert ก่อน
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
insert ก่อน
น่ารักมากเลยนะคะสำหรับน้องอแมนด้านะคะแล้วก็
เอาตรงกลางลูก
อาชิลีเนาะคุณผู้ชมก็เคลียร์ประเด็นอย่างชัดเจนนะคะว่า คำถามที่คล้ายๆจะเป็นน้องทั้งสองคนก็เคลียร์ชัดนะคะว่าได้รับเงินครบทั้งสองคนนะคะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วฝั่งนี้นะจ๊ะสองสาวกล้องนี้ลูก
เรียบร้อยนะคะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม กล้องนี้นะหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะ
อืมสวยงามนะคะสำหรับอาชิลีแล้วก็อแมนด้าเนาะคุณผู้ชม เรียบร้อยนะคะสำหรับ การสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะไม่ จับไปเป็นประเด็นนะคะกระเทย รู้เรื่องค่ะ
ละครออนวันที่6มิถุนายนนะคะ
อ่า
ช่อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
คนสวย
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพี่สาวเก็บไมค์สักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่มีแล้ว
ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่ต้องไปหอ
แต่ว่าพี่ปุ้ยก็น่าจะได้แล้วแหละ
โอเคคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาตปิดไลฟ์ลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าวันต่อๆไปเนี่ยจะมีประเด็นอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะในอีเวนต์ถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม